ขอเชิญศิษยานุศิษย์ร่วมทำบุญทอดถวายกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักสงฆ์หลวงปู่โชค ตำบลชัยมงคล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้า นาฬิกา ตั้งองค์กฐินสามัคคี ณ ศาลาสำนักสงฆ์เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุสงฆ์เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา พิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ ฉลององค์กฐินสามัคคี วันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดจุดสามศูนย์ นาฬิกา เริ่มแห่องค์กฐินสามัคคี หน้าสวนสัตว์จังหวัดนครราชสีมา แห่องค์กฐินสามัคคีรอบสามรอบ เมื่อครบรอบแล้วนำตั้งองค์กฐินเพื่อรอถวายณศาลาหลังใหญ่เวลา เก้าจุดสามเก้า นาฬิกา พิธีบวงสรวงเทพยดาบูชาฤกษ์ชัยเวลา สิบ นาฬิกา พิธีสวดดอกเคราะห์เสริมดวงเสริมบารมีเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพเวลา สิบสาม นาฬิกา มหาพิธีพุทธาภิเษกรูปเหมือนหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน และเหรียญวัตถุมงคล หลวงปู่โชค อุตโม รุ่นเจริญพรล่างเวลา สิบสี่จุดสามเก้า นาฬิกา พิธีทอดถวายองค์กฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมถวายผ้าไตรจีวรแด่พระภิกษุสงฆ์ ร่วมกันรับพรมอบของที่ระลึกเป็นอันเสร็จพิธี จึงขอบอกบุญมายังศิษยานุศิษย์ผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญทอดถวายกฐินสามัคคีด้วยกันค่ะ